หัวข้อสุดท้ายของโมดูลนี้ คือการกำหนดปริมาณในการเติมเต็มวัสดุหรือสินค้าคงคลัง ประกอบด้วย การสั่งแบบ Lot for Lot การสั่งแบบ Fixed Order Quantity และการสั่งแบบปริมาณการสั่งที่ประหยัด คลิกเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ การสั่งแบบ Lot for Lot คือ สั่งเท่าที่ต้องการ จะไม่มีการเหลือเก็บ ใช้สำหรับสั่งซื้อวัตถุดิบหรือสินค้าที่ความต้องการเป็นอิสระต่อกัน ราคาไม่แพง ผลิตแบบ just in time การสั่งแบบ Fixed Order Quantity คือการซื้อเป็นปริมาณตายตัวทุกครั้งที่มีการสั่ง เร็วและง่าย การตัดสินใจสำหรับปริมาณในการสั่งซื้อให้ดูจากความเหมาะสม อาจไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด การสั่งด้วยปริมาณการสั่งที่ประหยัด คือเป็นระบบวัสดุคงคลังที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย โดยจะใช้กับวัสดุคงคลังที่มีลักษณะของความต้องการ ที่เป็นอิสระไม่เกี่ยวข้องต่อเนื่องกับความต้องการของวัสดุคงคลังตัวอื่น จึงต้องวางแผนพิจารณาความต้องการ และพยากรณ์อุปสงค์ของลูกค้าโดยตรง ระบบขนาดการสั่งซื้อที่ประหยัด จะพิจารณาต้นทุนรวมของวัสดุคงคลังที่ต่ำที่สุดเป็นหลัก เพื่อกำหนดระดับปริมาณการสั่งซื้อต่อครั้งที่เรียกว่า ขนาดการสั่งซื้อที่ประหยัด สำหรับการบริหารจัดการวัสดุคงคลังอย่างมีประสิทธิภาพนั้น ประกอบด้วย ลดขนาดการสั่งซื้อและการสั่งผลิตลง ลดต้นทุนการเก็บสินค้าคงคลัง การตั้งระดับปริมาณสินค้าเผื่อขาดให้เหมาะสม วางแผนการประกอบเมื่อเกิดความต้องการ พยากรณ์ความต้องการของลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ สร้างความร่วมมือระหว่างซัพพลายเออร์ในการสั่งซื้อสินค้า รวมรายการสินค้าระหว่างการขนส่ง จัดส่งสินค้าต่อให้ลูกค้าเมื่อสินค้ามาถึง การให้ซัพพลายเออร์เป็นผู้บริหารสินค้าคงคลัง ลดระยะเวลาในการสั่งซื้อ และเคลื่อนย้ายสินค้าคงคลัง คลิกเพื่อดาวน์โหลดเอกสารเพิ่มเติมครับ ตอนนี้ผู้เรียนได้ทราบกันไปแล้วใช่ไหมครับว่า การวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน และระบบการดำเนินงานมีความสำคัญอย่างไร ลองเข้าไปทดสอบความรู้เรื่องนี้ในระบบกันเลยนะครับ